มาวันนั้นเขาก็ได้อยู่เด้อ
โอ้ได้อยู่นะครับ
มาจากลำปางมาวันนั้นไปถึงบ้านเขาก็ได้
อ๋อจุดธูปได้บ่
เขาบอกบอกไม่ก็เลยลาวอ่ะ
อ๋อ ขออนุโมทนาบุญนะครับทำไมถึงได้ร่วมทำครับ
เขียนตัวแล้วกันบ่มีผู้นั่ง
จุดธูปได้เหรอครับ
เออเอา คู่ขึ้นคู่ขึ้น
อ๋อ สองแสนสี่
ครับเลยครับเขาเลย
โอ้ยินดีด้วยนะครับเนาะ
เออม้วนม้วนไปซื้อนั่นก็ได้ห้าเดียว
บอกเรื่องหมูก็ยังตามเหมือนเดิมเนาะโอ้สาธุครับปีเดือนเต็มเนาะ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนาะขอให้มีโชคมีลาภกันครับนี่ครับ
สวัสดีครับ พี่รับ
นี่เขาถูกสองแสนสี่
ได้ ครั้งละคน
ครับคนละข้าง
อ่าใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กล้องรุ่นนี้ไลฟ์ดีมากเลยพี่
ฮะ
ไลฟ์แล้วปุ๊บมันสะท้อนมานี่เลย
ยิงเลย เอามาเลยก็ได้ไม่ท้ายหมดป่ะ นี่ดิท้ายกับอาจารย์นี่
นะหนูให้อยู่
นี่
ให้
ไปเลยไปท้ายเลยก็ได้
กดไลค์ผมหน่อย ขอบคุณครับ
อยากถ่ายรูป
ครับมาเลยครับ
ขอกอดได้ด้วยค่ะอาจารย์
ได้ครับได้ครับได้ครับ
มาทางนี้ขอกอดเด้อ ถ่ายภาพแน่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวย
เก็บภาพกันเด้อ
ครับท่านผู้ชม
อ๋อนี่มาถ่ายกับพี่ชายด้วย รอบแรกบริหารคน
สวัสดีวันที่สอง
ผมก็ท้ายผมท้ายนี่
จ้าถ่ายนี่แหละถ่ายนี่แหละค่ะ
ยังมาคือ
นี่ห้อง
ถ่ายถ่ายที่จะขู่นะ
เก่าครับ ที่ไหนครับถือเลขกันอยู่บ่
จ้า
ถือว่าสามงวดเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
คือเสียดายอย่างหนึ่งผมบ่ได้ไปใส่ใจกับเลขธูปผมแม่นบ่ผมอุตส่าห์เขียนให้เก้าเจ็ดเอาง่ายๆมันหัวก็ออก แล้วกับผมก็เป็นคนเว้าเองเพราะว่าอย่างก็ปีนี้เป็นปีของปู่นะเก้าจะมาทั้งปีไปที่คาดคิดเก้ามาอีกแล้วแล้วก็เก้าเจ็ดตัวที่เขาเคยถือกันพร้อมเนาะครับแต่คือยังว่าล่ะเอ่องวดสิบเจ็ดมกราที่ผมพูดไว้ว่าปีนี้ปีงูใหญ่เก้าจะมาทั้งปีผู้ใดจะเล่นเก้าอ่ะเล่นได้ตลอดแล้วงวดนั้นเขาให้เก้าเจ็ดเก้าเนาะ
หมุดยังหมุดดิ
สี่งวดละเก้ามา
หืม
จะลื่นหมุดดิ
มันก็มาอีหลีนะครับผมอ่ะอยากได้แปดผมจะคุ้มเอาแปดให้ได้
เฟรม
มันก็ตอนลูกบอลมีปัญหามันก็เลยไปอ่าออกสามตัวล่างผมก็เลยถือลอตเตอรี่ครับ ไปหาหมื่นกว่าบาท <laughs> ซื้อตัวทว่ามัน ผมซื้อเป็นหยังผมคือมีสามแปดสองหลาย ผมหาแปดหกบ่ได้ก็แปดเก้าผมก็เลยเอาเอาลอตเตอรี่ถ้าแปดสองนี่แหละข้างหน้าผมหูดอกว่าเลขหยังก็เลยมีสามแปดสองอยู่ อ่าที่สี่ใบหนึ่งตอนนั้นใบละสี่พันแม่นบ่ล่ะก็เลยได้หาหมื่นกว่าบาทนะครับได้ตำนั่นล่ะ
เจิมมาแน่
ลงทุนไปสองหมื่นกว่าบาท
อะไร
เลขออกนี่นี่นี่
เนี่ยก็
เจิมไม่ได้ไหมแต่เก้าเจิมเจิมให้อาจารย์
เสียดายอยู่แต่ว่าเลขเจ็ดเก้าเนี่ย
เดี๋ยวเราทำ
จ้าเจิมเลย
ถ้าไปเบิ่งไล่สดเมื่อวานก่อนที่ผมไล่สดรุ่นเลขก่อนหวยจะออกผมวางที่
แต่พูดละอาจารย์ บอก ว่าเตรียมที่เขียน เตรียมนี้ครับจะมา
มีคนส่งมาว่า
เราเลยบอก
อ่าเอาเลขล็อกให้นะมีห้าแปดมีแปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้า
เพราะว่าไปบอกบอก อาจารย์บอก เตรียมกับเตรียมนี้
ผมก็เลยบอกกับทีมงานยูทูบเบอร์ว่า
เตรียมอันนี้น้ำ
เฮ้ย
อันนี้น้ำ
ถ้างวดถ้ามันออกอีหลีนะงวดหน้าผมจะบ่จุดเลขแล้วผมจะนั่งทาเอาเนี่ยผมวางที่ล่ะมันนี่ล่างออกเจ็ดเก้าผมก็เลยพากันห้องว่าเฮ้ย มันแมนบอกแล้วดอกครับเพราะว่าผมบ่เคยเชื่อเรื่องเรื่องมูนี่ปานใดนะครับเนาะแต่ผมมันเว้าก่อนไล่สด
ไปไม่ท้ากันร่วมพูดกันนั่นกัน
พอมันออกเจ็ดเก้าอีหลีเขาก็เลยทักมาบอกว่าเอาดอกไม้ธูปเทียนมากราบนะ <laughs> ผมบอกว่าที่ ผมบอกกับไอ้เพื่อนแหละว่าถ้าออกผมจะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบนะพี่ว่าใส่นะ
เอาเงินนะ ใจคนรอโอเค
มันเลยออกอีหลีเขาก็เลยทักมาทวงว่าให้เอาดอกไม้ไปกราบเด้อมันนะแต่งวดนี้
เอาทองทอง
งวดนี้นะเอาแบบบ่รุดนี่เก้ากับศูนย์นี่มันต้องมีตัวหนึ่งถ้าผมตอนนี้อยู่ที่ปัญหาผมเลือกบ่ได้
ทองทองมา อย่าไปขึ้นพลาดเลย
คือยังงวดเมื่อกี้ผมบอกว่าเอาแบบไม่หลุดเนี่ยถ้าแปดไม่มาตัวที่จะมาได้ก็คือเก้าเท่านั้นนะครับงวดนี้เก้ากับศูนย์อีกผมก็บ่มั่นใจว่าเก้ามันจะไหลบ่ มันจะไหล อีกบ่หรือว่าจะเป็นศูนย์คือ
นั่งลง นั่งลง
มันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งที่ผมวิน่านี่บ่เก้ากับศูนย์ตามดูที่ผมว่าผมจะเลือกถือบ่คือจังเมื่อกี้ล่ะผมได้แปดกับเก้ามาผมก็เลือกแปดมันก็มาเก้านะครับ
มาตอนนี้
แต่ว่าเลขคือยังมาเลขทูบเนาะมันก็หกสี่เจ็ดเนาะผมก็เลยให้เก้าสี่เจ็ดก็เลยมีเก้าสี่กับเก้าเจ็ดที่ผมเขียนให้นะครับ แต่ว่าคนก็บ่ค่อยถือดอกมันหลายตัวนะครับคนก็จะไปซื้อแปดหกนี่หลายเพราะว่ามันดังแปดสองมื้อนี่แปดเก้ามื้อนี่เขาอั้นมาไหนกับผมซื้ออยู่นะครับ
ไปเลยไปเลย
แม่นบ่ล่ะ งวดนี้กะ ผมก็เขียนไว้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมผมจะให้ถ่ายรูปเบิ่ง
ได้เพราะอะไรรอรอคือถ่ายเนาะเนาะ
วันนี้เขาน่าจะบ่อั้นแล้วล่ะครับเพราะว่ามันกะ
คือเก่าละจ้ะ
งวดเมื่อกี้มันก็ถือว่าเขาอยู่ครึ่งนึงนะครับมันก็ดีใจบ่ได้ผมก็บ่ได้คิดเลยในไร่นะครับ
น้องมันเป็นผ่านเลย น้อง
นั่งเดี๋ยวนี้บ่เว้ยกองทัพคนด่ามาประมาณ สามพัน คนเนี่ย <laughs> มันนำด่ามันโทรมาด่าผมเนี่ยหมู่บ้านลูกน้องผมเป็นคนรับ เออแปดไม่มาแปดไม่มาไอ้คุยมันนางทีละ ลูกน้องผมก็เลยศูนย์แปดพ่อมึงตี <laughs> ลูกน้องผมเลยเลยไปหาเถียงเขาสนอกเขาโทรมาด่านะครับเนาะเขาโทรมากวนนะครับ งวดนี้เนี่ย ปัญหาจะอยู่ที่ว่าผมจะเลือกเลขไหนระหว่างเก้ากับศูนย์มากยังกันเนาะเก้ากับศูนย์
เข้าแน่นอน
มาเก้าบ่ ปีของปูเนี่ย ผมก็เคยบอกว่าปีของปูเก้าจะมาทั้งปีและปีนี้ปีงูใหญ่เลยหรือปีมะโรงเก้านี่มาสี่งวดแล้วงวดนี้มันจะเด่นเก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์นี่ต้องมีตัวหนึ่ง นะเหมือนงวดเมื่อกี้แปดกับเก้าผมก็ยังคุ้มเอาแปดอยู่เพราะผมอยากได้แปดหลายนะครับผมปากันแล้วครับแปดนะครับปูคืออยู่บ่ให้ผมคู่ก็แปดแล้วแต่ว่าเก้าขันเอาเก้ามันจะมีเก้าอย่างแน่เก้าขันมันมีเด็ดเด็ดเลยก็จะเป็นเก้าสองเก้าห้าเนี่ยจ้ะ นี่จะเป็นเด็ดเลยนะครับถ้าเอาศูนย์ถ้าเอาศูนย์มันก็จะเป็นศูนย์สองกับศูนย์ห้าอ่า ถ้าถ้าเอาเก้ามันจะเป็นเก้าสองห้าจังสิถ้าเอาศูนย์มันจะเป็นศูนย์สองห้ามันจะเป็นอย่างสี่ครับอ่า มือเป็นยังผมมือขั้นเลือกได้คือมือแรงเนี่ยมันเป็นเลือกดีผมก็จะจุดธูปปูปูขึ้นตัวไหนผมก็เอาน้ำตัวนั้นแหละคันนี้สองผมก็จะเอาเอาสองคันนี้เก้าก็จะไปเก้าคันนี้ศูนย์ก็จะไปศูนย์ครับ แต่ว่าคันเอา ผมจดไว้อยู่เนี่ยอ่าผมเขียนไว้ในโน้ตผม นางเฮอยู่เมื่อคืน
สองคนเลยเว้ย ไล่ยูทูบ
ถ้าเอา ถ้าเอาเก้ามันก็จะเป็นสองเก้าห้าอย่างสี่ถ้าเอาศูนย์มันก็จะเป็นสองศูนย์ห้าอย่างสี่นะครับเนาะ มันจะเปลี่ยนอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจังทายรูปเอาชุดนี้ก็ได้ครับ
ปรับแนวนอนบ่ลงเลยนะ ปรับเนี้ย
นะก็โตที่มัน
มันก็บ่ได้
นี่ว่า
เน้นๆเลยผมว่าศูนย์ห้า
เลยบ่ทันเลย <laughs> ตั้งเลย
น่าลอง
แม่ตั้งอะไร
ศูนย์ห้ากับศูนย์สองนี่ เนี่ยถ้าเอาเก้ามันก็จะว่าเป็นศูนย์ห้าแล้วก็จะเป็นเก้าห้ากับเก้าสองเอาเก้า ตาล้ำ
มันบัง
ถามว่ามันเป็นเลขเก้าวะผมจะว่าให้ฟัง หกศูนย์สามมันหัวก็ออกในวันหนึ่งกุมภาเนี่ย มันออกศูนย์หกสามงวดนั้นผมก็ให้แปด แม้ว่าละงวดนั้นแปดดังๆอ่ะมันออกศูนย์หกสามงวดนี้ผมก็ให้แปดมันออกหกศูนย์สามมาเนี่ยมันก็ออกตัวเก่านะครับส่วนเก้าเจ็ดก็เพิ่งออกสิบเจ็ดมกรานะครับคนกับที่ ถือแน่พอถือแน่เบื้องต้นผมก็ได้ซ้ำนั่นแหละห้าหมื่นกว่าบาทนั่นแหละครับก็ ขาดทุนยับเยินด้วยกันละข้างใต้นะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แต่เมื่อวานผมปล่อยไปมันเป็นเก้าเนาะเมื่อวานผมปล่อยไปมันเป็นเก้าหก เก้าศูนย์หกศูนย์เนาะเมื่อวานเนาะเมื่อวาน แต่ว่าขอเวลาอีก วันนี้วันหนึ่งนะครับจนดีสรุปได้เพราะว่าอยู่ที่ว่าเราเราจะเอาเลขวิ่งเราถูกไหมแต่ส่วนตัวตามเดี๋ยวนี้สถิติมันจะออกตัวรองมากกว่า ตัวรองคืออย่างคือวันเมื่อกี้เด่นแปดรองเก้ามันออกเก้า งวดก้อนนั้นก็คืองวดแปดดังๆอ่ะตัวรองมันก็คือเก้า นะครับงวดนี้ก็เด่นเก้ารองศูนย์ แต่งวดก่อนผมกับอุตส่าห์ฝันแล้วว่าฝันเห็นร่องผบตรก็ยังบอกว่าร่องอยู่เนี่ยแต่ว่าก็ดันเราแปดคือเรา แต่งวดนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเขาถ่ายรูปเอาเนาะนี่แหละ
ตามแนวนอนเดี๋ยวโดนด้วย
ถ่ายทับทับแน่ โอ้ยนั่งเป็นยังไง
ไม่ได้เรียน ไม่ได้ มันจะแห้งออกแล้ว
อันนี้แฟนหนูพวกกัน
ก็เคยเรียนลูก
ไม่ได้เจอกันได้เทื่อเนาะ เวลาติดกันบอกแม่บอกที่มาด้วยนะ
เป็นงานที่เรียกคนนี้น่ะนะให้ผมมาเรียก
เอาแล้วอยู่ใจเหรอยังทำงานอยู่นี่บอก
อะไรที่วันใหญ่เราบอกอะไร
เอาไว้นี่รถเองก่อน
วันใหญ่จำมา
ได้ครับได้ได้
จะคุยแล้ว
ก็ได้ครับเดี๋ยวพาทำพิธีครับ
เป็นน้องมาที่เนาะ ที่ติดกันก็ต้องเข้าไปในบ้านเลยเนาะ โล่งเลย
กันนี่ของไฟ น้องบ้า
อายุ เลขนะ มันบอกมาแม่นอยู่บอก
ย้ำด้วยเป็นชุดคร่าวๆไม่ใช่ครับ
เขาพรน่ะแม่นอยู่บอกจริงหรือปลอม
เลขน้ำบอกครับ
หกสอง
จ้า ยี่สิบหกกับหกสองเขาไว้พรดีนะ
เบื้องต้นนะครับ เมื่อไหร่อย่างนี้สองเก้าห้าสองศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์สองสองห้าประมาณนี้นะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นชุด
ที่ทานนี่นะ
ชุดนี้ครับอีกชุดหนึ่งหมู่บ้านผมปล่อยอีกชุดหนึ่งไปหมู่บ้านผมปล่อยรักเก้าไว้ไม่ได้เป็นเก้าหกเก้าศูนย์หกศูนย์คืออีกชุดหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวมือแรง อันนี้เบื้องต้นเนาะไทยชุดนี้ก่อนนะครับเพราะได้หาซื้อลอตเตอรี่แต่เบื้องต้นมือแรง ผมก็ยังที่ออกใบแดงนะใบแดงมันจะเป็นใบที่ผมตัดสินใจเลือกนะครับเนาะอ่าแต่ผมมาเที่ยงผมมา เมื่อศูนย์สองกับศูนย์ห้าเนี่ยผมมากัน วันนี้ถ้าเอาเก้ามันก็จะเป็นเก้าห้ากับเก้าสองอ่าถ้าเอาศูนย์มันก็จะเป็นศูนย์สองกับศูนย์ห้าถ้าเอาเก้ามันก็จะเป็นเก้าห้ากับเก้าสองอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกเป็นอย่างหรือว่าเก้าศูนย์อาจจะมาแล้วกันเลยยังผิดก็ได้นะครับเนาะ แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าพี่น้องมาอย่างไรคนกับมาเก้าแต่เก้ามันก็ไหลไหลมันอยู่มาพ่อหางวดบอกผมก็ไม่รู้แต่ว่าปีนี้ก็ทั้งปีแหละครับมันปีงูใหญ่ แต่ผมก็เคยเทียบกับศูนย์มากขึ้นกันเด้ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะถึงดามาเทือนหนึ่งแล้วนะครับศูนย์พ่อของบอกเขาว่าเลย <laughs> แต่ว่ากะ ดีคือเก่านึกที่จริงผมบ่ลงนะมือนี่ผมบอกลูกน้องว่าผมขอล่าซะสนอกเพราะว่ากะเลขมันบ่มาจังๆเนาะนะครับกับว่ามีแห้งยางของสำนักพี่น้องมาอยู่ก็เลยมากคือเก่า นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไหวปูแล้วกับเบิกเลขให้เนาะมีมีใครถามอย่างอีกบ่
มีน้อยไหมครับอาจารย์
ฮะ
วันนี้มีน้อยไหมครับ
น้อยเหรอโอ้หาน้อยเนาะ น้อยเอาน้อยเนี่ยเขาหากินน้ำน้อยน้ำเล่าวเลยเด้เขาเพราะว่าหวยไทยเขา สามงวดแล้วเด้ผมตอนเล่าวเขากับมือขึ้นเนี่ยผมจะเอาสองเจ็ดแล้วผมเปลี่ยน อ่าน้อยรูดรูดศูนย์ครับ
รูดศูนย์
อันนี้ไม่ไม่ต้องเล่นเยอะนะครับศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
แล้วก็ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หน่อยนะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า หนึ่งห้า แล้วก็ศูนย์สี่ สามตัวมีศูนย์หนึ่งห้ากับศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสี่นะครับ
ท่านไว้นะ ท่านอยู่เนาะโอเคไผ่ไผ่พอท่านกับเบิ้งน้ำเล่านะครับน้อยเด้อ นะครับ มีมีไผ่ถามอย่างอีกว่า ช่วงนี้ว่าอยากเว่าโดนนะครับเพราะว่าผู้แพ้เว่าโดนไม่ได้ดอกนะครับกะ อ่านับอีดีงวดเมื่อกี้มันก็ถือว่าเขาได้ถูกกับหัวผมก็เขียนให้อยู่แต่ว่าครับมันบ่ทันจังมาเลยครับผมก็บ่ได้แสดงอาการดีใจได้หมู่บ้านนะครับ แต่ว่าจากหวังว่างวดหน้านี่ก็จะบ่อั้นนะครับเนาะ มันก็เข้ามา ตอนเคยเข้าแปดงวดติดก็เฮ็ดมาแล้วนะครับเนาะรุดสามงวดก็เฮ็ดมาแล้วเนี่ยเออ คือสิบ่กล้ารุดเพราะหางวดดอกมั้งสี่งวดดอกนะครับงวดนี้ก็ ถ้าผมเลือกเลขได้บ่เก้ากับศูนย์จำคำผมไปโลดสิบหกมีนาอ๋ออ่า บ่เก้ากับศูนย์แต่ว่าอยู่ที่ว่าเขามักตัวใดมากกว่าคันมักศูนย์เขาก็จะไปศูนย์สองกับศูนย์ห้าถ้ามักเก้ามันก็เป็นเก้าห้ากับเก้าสองนะครับ อ่าเดี๋ยวมือแรงผมจุดธูปเพราะมือแรงมันเป็นเรื่องดี ถ้าธูปปูมีเก้าก็จะเอาเก้ากันมีศูนย์ก็จะเอาศูนย์ครับประมาณนั้นหรือว่าอาจจะเอาร่วมกันเลยมันจบเลยนะครับ เอามีบ่มีใครถามอย่างน้อยเดี๋ยวจะพาไหวปู ครับ พนมมือขึ้นเด้อตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกคือนามสกุลบ้านเลขที่ละขออพร
นะครับก็เป็นวันที่สองมีนาครับที่ที่ fc จะน่าสนใจครับ เด็ก ครับขอบคุณหลายๆครับ เดินทางมากเลย
โอ้ กรุงเทพมาเหมือนเดิม คือคือถูกอยู่แล้วแม่ เพิ่นมาประจำครับถือว่าถือไปเห็นเพิ่นนะครับนี่ช่วงนี้ก็คนก็จะบ่ถือหลายช่วงนี้ก็เข้าป่าเข้าดงอยู่ผู้ใดผู้ลังคนก็เป็นจังซี่เดี๋ยวจะเปิดดวงให้งวดที่